สวัสดีครับนักเรียนป .3 โรงเรียนบ้านในผลทุกคนนะครับเนาะวันนี้นะครับ วันศุกร์นะครับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับกับคุณครูแชมป์อีกแล้วนะครับเนาะเป็นไงบ้างนะครับ เมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับ ครูได้ให้กิจกรรมที่ 1.3 ไปใช่ไหมครับว่ากิจกรรมมีชื่อว่าสนุกกับเกมแก้ปัญหาเป็นยังไงกันบ้างครับครูเห็นหลายๆคนนั้นทำมานะครับ หลายๆคนก็ยังไม่เสร็จนะครับเนาะวันนี้ครูก็เลยจะมานะครับ มาอธิบายใบงานนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะไม่ได้มีงานใหม่มาเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับครูเห็นหลายคนยังไม่เสร็จนะครับ หรือบางคนครับทำมาแล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดบ้างอยู่นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวใครผิดพลาดก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับโอเคนะครับ ข้อ1นะครับเนาะโจทย์เขาบอกว่าอะไรลูก นะครับ การเล่นเกมบันไดงูนะลูกมีเงื่อนไขใดบ้างนะครับ ที่จะทำให้เกมนั้นไม่เล่นจบเกมนะครับเกมบันไดงูจำได้ไหมเอ่ยมันเป็นยังไงลูก ครับเป็นแบบนี้ใช่ไหม นะครับเขาบอกว่า มีวิธีใดบ้างนะครับ ที่ทำไมลูก ที่จะนะครับไม่มีทางจบเกมนะครับ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่มีทางจบเกมอ่ะครูถามหน่อยนะครับ การเล่นเกมบันไดงูเนี่ยนะครับ มันยังไงลูก มันต้องถึงอะไรถึงจะจบเกมครับ ดูรูปนี้ดีกว่านะครับ มันต้องถึงตรงไหนถึงจะจบเกมลูก มันต้องอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงคำว่า100ใช่ไหมหรือคำว่า finish นะครับ finish แปลว่าเสร็จสิ้น แปลว่าชนะนะครับเนาะนะครับ ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยถึงจะชนะนะครับ เอ๊ะแล้วมันมีวิธีใดบ้างที่จะทำให้ไม่มีทางมาถึงตรงนี้ได้ มาถึงช่อง100ตรงนี้ได้ ก็คืออะไรครับ ผู้เล่นทำไมลูก ผู้เล่นไปตกลงตรงไหนครับ ถึงจะไม่มีวันถึง ช่อง100ก็คือตกตรงไหนเอ่ย ทำให้โดนถอยหลังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยไม่ถึง100สักทีนะครับ ก็คือตกลงบน ตรงบนไหนเอ่ย ตรงบนหางงูหรือเปล่า ตรงบนหางงูได้ไหมครับ หางงูได้ไหม หางงูไม่ได้นะครับ การที่เราจะหล่นลงไปเนี่ยมีทางเดียวก็คือตกลงบนหัวของ งูถูกไหมลูกหัวของงูทุกตัวเลยนะครับเนาะ หัวของงูทุกตัวเลยนะครับนะครับ หัวของงูทุกตัวเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับโอเคไหม นะครับ ก็คือเล่นไปสักพักครับตึ้ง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 นะครับ มาตรงนี้ละนะครับ มาตกอีกก็ลงมาตรงนี้อีกนะครับ ไม่ถึงสักทีนะครับ พอเล่นไปเรื่อยพอผ่านตรงนี้ไปได้ใช่ไหมเอ่ย ผ่านตรงนี้ไปได้ตื้อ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  ตื้อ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 มาตกลงนี้อีกทำไมลูกมาทอยลูกเต๋าแล้วตกลงนี้พอดีเลย ก็คือต้องทำไมลูกก็ต้องลงไปอีกใช่ไหมครับ ก็ไม่มีวันถึงเส้นชัยสักทีใช่ไหมครับแปลว่าเราต้องเขียนว่าอะไรครับ ข้อแรก เราก็ต้องบอกว่าทำไมลูก ผู้เล่นทำไมลูกครับผู้เล่นทอยลูกเต๋า ตกลงบนตำแหน่งของหัวงูพอดีนะครับ โอเคไหมนะครับเขียนตามที่ครูบอกเลยนะครับเนาะ ผู้เล่นนะครับทอยลูกเต๋าแล้วตกลงบันไดงูพอดีซ้ำๆกันนะครับ ถูกไหมลูกต้องซ้ำๆกันหลายๆครั้งใช่ไหมครับถึงจะไม่มีวันถึงเส้นชัยนะครับถ้าตกครั้งเดียวก็มีโอกาสทำให้ลูก ชนะได้อยู่นะครับแต่ถ้าตกซ้ำๆกันหลายๆครั้งเป็นยังไงก็ไม่ถึงเส้นชัยสักทีนะครับไม่จบเกมสักทีนะครับเนาะ โอเคก็คือคนเล่นคนนั้นก็ดวงไม่ดีมากๆเลยนะครับเนาะทอยเท่าไหร่ก็ตกตรงหัวงูทุกทีก็ได้ลงมาอีกแล้วนะครับโอเคไหมเขียนตามที่ครูบอกนะครับใครไม่ทันก็กอกลับไปนะครับข้อ2นะครับ จากเกมเททริสดังภาพนะครับนักเรียนวาดชิ้นส่วนตัวต่ออีก4ตัวนะครับที่สามารถทำเป็นพื้นที่ปิดได้มากที่สุดเขาบอกว่า ให้นักเรียนวาดชิ้นส่วนนะครับอีก4ตัวนะครับที่สามารถเป็นพื้นที่ปิดนะครับให้ได้มากที่สุดเขาบอกว่าให้ได้มากที่สุดไม่จำเป็นต้องปิดทุกช่องนะครับเขาบอกว่าให้ได้มากที่สุดไม่จำเป็นต้องปิดทุกช่องนะครับเนาะอ่ะ เกมเททริสครูบอกว่า แต่ละตัวเนี่ยต้องมีกี่ตัวลูก ในหนึ่งสีเห็นไหมครับว่าสังเกตเนาะ ในหนึ่งสีนะครับมันจะมีกี่บล็อก มันจะมีทั้งหมด4บล็อกเท่านั้นนะครับสังเกตไหม สีน้ำเงิน ก็มีอยู่4อันเห็นไหมลูกสีเหลืองก็เป็นยังไง มีอยู่4อันถูกไหมครับ สีเหลืองชิ้นนี้มันคนละตัวกันนะมันเป็นรูปทรงแบบ ตัวแบบเส้นหยักถูกไหมลูก เห็นไหมครับว่าสีส้มนี้ก็มีกี่อัน4ตัวนะครับสามารถเป็นรูปร่างใดก็ได้นะครับแต่ขอให้ทำไมลูกอยู่ติดกันนะครับโอเคนะ อ่ะแล้วเราจะมาทำยังไงนะลูกให้มันมีพื้นที่ปิดให้ได้มากที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องครบ ปิดทั้งหมดถึงลูกไม่จำเป็นต้องเต็มทั้งหมดเนี่ยลูกเข้าใจไหมครับโอเคนะอย่างแรกครูขอสี ยกตัวอย่างขอสีเขียวแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูจะมาวาดตรงนี้นะครับแถวนี้ ครูก็เล็งๆไว้ยังไงดีนะรูปทรงใดดีให้มันเต็มนะครับ อย่างแรกครูก็อาจจะวาดเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเนาะ สามารถ ทำตามแนวทางของตนเองได้นะครับไม่ต้องเหมือนครูนะครับครูก็ระบายสีไว้ แบบนี้ได้นะใช่ไหมลูกรูปทรงแบบนี้ได้ใช่ไหมจำกันได้ไหมลูกเททิสนะครับมีรูปทรงอยู่ไม่กี่แบบใช่ไหมครับ มีแบบนี้ถูกไหม มีแบบแนวตั้งถูกไหมครับแบบแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนถูกไหม แล้วก็เป็นก้อนใช่ไหมลูกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัว L ใช่ไหมเป็นตัว L เป็นตัว L แบบนี้นะครับจะมีอยู่รูปทรงประมาณนี้นะครับเนาะจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคือเห็นบางคนเป็นแบบนี้ ได้ไหม สังเกตไหมว่ามันต่อกันไหมลูก มันไม่เชื่อมกันแล้วเห็นไหมครับมันแหว่งตรงนี้ไปนะดังอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะครับเนาะ อ่ะ รูปทรงต่อไปนะครับเอาไงดี ครูเห็นตรงนี้มันว่างอยู่ครูก็วาดเติมไปเลยนะครับ ขอให้วาดกี่ชิ้นนะตอนนี้เปล่า4ชิ้นใช่ไหม4ตัวนะครับยังได้ตัวที่2แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูก็ได้นะครับเข้าใจไหม ครับต่อไปครูเอาสีแดงแล้วกัน สีแดง เห็นตรงนี้มันครูเห็นตรงนี้มันเป็นแบบนี้น่าจะได้นะครับเป็นรูปทรงแบบนี้ ได้ไหมได้นะครับรูปทรงแบบนี้ผ่านนะครับถือว่า ไม่แปลกนะครับได้เห็นไหม นะคือขอละเอียด รูปทรงแบบนี้ถือว่าได้นะครับเห็นไหมเป็นตัวยึกยือแบบนี้ได้เห็นไหมมันเหมือนตัวนี้เลยถูกไหมลูก เราหมุนได้นะอย่าลืมมันสามารถหมุนได้นะครับ ต่อไปอะไรอีกดิ อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงครูขอใช้สี เหลืองแล้วกัน สีเหลืองอะไรตำแหน่งไหนก็ได้นะครับขอให้ลูกทำให้เป็นพื้นที่ปิดมากที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องเต็มทั้งหมดนะเอามาอยู่สี่ตัวนะครับเนาะ เราอาจจะว่าอย่างไรดี อาจจะถมตรงนี้อีกก็ได้ โอเคนะครับของครูก็เป็นแบบนี้4ตัวนะครับโอเคไหม ง่ายไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับเกม Tetris นะครับอย่าลืมนะ มันสามารถหมุนได้ด้วยนะครับครูเห็นบางคนเต็มมาเลยนะครับโอ้เต็มตรงนี้เลยเกิน4ตัวอย่างที่เขาบอกว่าให้มา4ตัวนะครับเนาะ โอเคนะครับข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายข้อ3นะครับ นักเรียนชวนเพื่อนเล่นเกม OX นะครับโดยผลัดกันเล่นนะครับเป็นคนแรกแล้วตอบคำถามต่อไปนี้คราวที่แล้วครูบอกว่าไม่ให้ทำใช่ไหมครับข้อนี้แต่วันนี้ครูจะมาทำด้วยกันนะครับเนาะ เล่นเกม OX จำได้ไหมเกม OX เล่นอย่างไรนะครับ MOX จำได้ไหมเอ่ยมันเป็นอย่างไรคือเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก เป็น ตารางใช่ไหมลูกเป็นตาราง6ช่องใช่ไหมครับเป็นตาราง6ช่องแบบนี้ เอ้ยตาราง9ช่องนะครับตาราง9ช่อง มีอยู่ทั้งหมด9ช่องใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมครับ แล้วใช่ไหมลูกให้เป่ายิ่งฉุบใช่ไหมครับ เป่ายิ่งฉุบเห็นไหมลูกเป่ายิ่งฉุบว่าใครชนะใครชนะก็คือได้เริ่มก่อนใช่ไหมครับ พอ ใครชนะแล้วก็ให้เลือกนะครับว่าจะเอา O หรือ X ถูกไหมลูกสมมติว่าคนแรก เลือกตัว O ถูกไหมลูกเราก็วาดตัว O ลงไปตรงไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงกลางเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ทำไมลูก ต้องสังเกตไหมว่าถ้าเราลงตรงกลางเป็นคนแรก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตไหมว่าถ้าเราลงตรงกลางเป็นคนแรก มันมีโอกาสชนะมากกว่าไหมลองสังเกตสิ มันมีโอกาสชนะมากกว่าไหมลูก เห็นไหม มันมีโอกาสชนะมากกว่าลงตรงริมไหมนักเรียนคิดว่าไหมลูก นี่ลองสังเกตดีๆนะนักเรียนนะครับว่าถ้าลงตรงกลางเนี่ย เราสามารถทำไมลูก มีโอกาสชนะมากกว่าลงตรงริมนะครับเนาะ เห็นไหมมันสามารถเป็นแบบทะแยงได้ด้วยเห็นไหมครับ แต่ถ้าลงตรงริมเนี่ย ถ้าเราเริ่มตรงริมเนี่ยเรามีโอกาสชนะแค่ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าลงตรงกลางเรามีโอกาสชนะยังไง ชนะทุกด้านเลยใช่ไหมครับสังเกตไหมเรามีโอกาสชนะทุกด้านดังนั้นคำถามข้อนี้เขาบอกว่านะครับเขาถามว่าการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยข้อ1นะครับเนาะการเล่นแต่ละครั้งเนี่ย จนมีฝ่ายชนะนักเรียนจำเป็นต้องเขียนครบทุกช่องหรือไม่นะครับเราก็ตอบว่าทำไมลูกจำเป็นต้องครบทุกช่องไหมทั้ง9ช่องก็ตอบว่า ไม่ใช่ไหมครับ ไม่ถ้าใครครบ3ช่องนะครับก็ทำไมลูกถือว่าทำไมครับถือว่าชนะเลยนะครับไม่จำเป็นต้องครบทุกช่องนะครับไม่ต้องเต็มกระดานก็ได้นะครับใครเล่นครบ ใครเขาเรียกว่าอะไร ทะแยงครบหรือติดกันครบ3ตัวถูกไหมลูกก็ถือว่าชนะไปได้เลยถูกไหมครับต่อไปข้อ2นะครับข้อ2นะครับนักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรที่จะเล่นให้ชนะนะครับก็คือพยายามเป่ายิ่งฉุบทำให้ลูกให้ได้คน แรกใช่ไหมครับ เพื่อที่จะลงอะไรลงตรงไหนเอ่ยที่มีสิทธิ์ชนะมากสุดก็คือลงตรงกลางใช่ไหมลูกลงตรงกลางของช่องนะครับมันจะมีโอกาสชนะมากที่สุดถูกไหมครับเนาะ ถ้าเราลงตรงริมนี้นะครับถ้าเราเป็น x ถูกไหมลูกเราไม่มีโอกาสเป็นตรงกลาง x ก็มีโอกาสแค่ชนะแค่ตรงนี้ถูกไหมลูก แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมลูกมีโอกาสชนะแค่รอบๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นวงกลมนะครับที่ครูย้ำอีกทีเนาะถ้าเป็นวงกลมสังเกตไหมว่ามันมีโอกาสเป็นแนวทะแยงได้นะครับเป็นแนวตรงได้ไหมครับ ก็ได้ถึงลูกเป็นแนวนอนได้ไหม ก็ได้ เป็นแนวทะแยงอีกรอบได้ไหมก็ได้ถูกไหมครับคือมีโอกาสชนะกว่านะครับถ้าเราลงตรงกลางเป็นคนแรกเนาะประมาณนี้นะครับเกม OX ครับเป็นยังไงบ้างนะครับเกมกับการแก้ปัญหานักเรียนได้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้นะครับเนาะเกมเนี่ย มันก็เหมือนปัญหาหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำให้ลูกผ่านด่านไปให้ได้ใช่ไหมลูกเหมือนเราเล่นเกม ทุกเกมนะลูกเรามันจะมีด่านของมันใช่ไหมครับเราต้องผ่านด่านของมันไปให้ได้ ไอ้ด่านนั้นแหละมันก็คืออะไรลูก ปัญหาใช่ไหมลูกที่เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ถูกไหมครับอย่างเช่นเกมนี้มันก็มีปัญหาของมันใช่ไหมครับทำยังไงนะครับให้มันถมได้มากที่สุดให้ปิดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับถ้าเราปิดพื้นที่ได้น้อยนะครับเราก็จะได้คะแนนยังไงลูกได้คะแนนน้อยแต่ถ้าเราปิดพื้นที่ได้มากๆเราก็จะได้คะแนนมากครับก็เช่นเดียวกับเกม OX นะครับเนาะเมื่อเรา มีโอกาส ลงตรงกลางครับเป็นคนแรกก็จะทำไมลูกมีโอกาสชนะมากกว่าคนที่ลงตรงด้านริมถูกไหมครับตรงด้านข้างถูกไหมลูกถ้าลงตรงกลางเราก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าลงตรงด้านข้างครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ กิจกรรมที่ 1.3 นะครับก็ครูมาอธิบายให้ฟังครูเห็นหลายคนทำผิดนะครับเนาะใครผิดก็ ให้ไปแก้ไขนะครับเนาะแก้ไขนะครับแล้วส่งมาใหม่ได้เลยนะครับในอัลบั้มกลุ่มของห้องเรียนนะครับเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เสร็จนะครับก็ ทำลงสมุดด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องปริ้นก็ได้นะให้ตอบเป็นข้อๆก็ได้นะครับตอบเป็นข้อ1ตอบอะไรข้อ2ตอบอะไรนะครับเนาะป.3 แล้วนะครับหัดเขียนด้วยตนเองนะครับหัดเขียนด้วยตัวเองเดี๋ยวเขียนโจทย์ด้วยก็จะดีมากนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรม 1.3 วันศุกร์ของอาทิตย์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ